ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงเรื่องที่ ผ่านมาในช่วงของเดือนที่แล้วของชาวราศีเมถุนนั้น ได้ประสบกับสิ่งที่ เราได้ผ่านมาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็มีในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นบางทีบางครั้งก็สมหวังบ้าง บางครั้งก็ไม่สมหวังคละเคล้าปะปนกันสิ่งไหนที่ดีก็มีอยู่บ้างสิ่งไหนที่ไม่ดี ก็มีอยู่ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าในเรื่องของการทำงานนั้น บางครั้งบางคราวเราไปสมัครงานอะไรที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าดวงของชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการงานก็ว่างงานอยู่เป็นเดือนๆก็มี บางคนได้งานมาก็มีเงินเดือนน้อยแทบจะไม่พอใช้ บางท่านก็มีภาระต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวและต้องมีการใช้จ่ายอีกมากมายช่วงนั้นก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองจะมีการขาดมือหรือว่ามีการสะดุดอยู่บ้าง จะไปหยิบยืมกับใครในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ได้ ในช่วงนั้นก็ถือว่าลำบากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเราจะไปขอยืมพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงหรือก็ยากในช่วงนั้นถ้ายิ่งเป็นพี่ๆน้องๆด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่ โดยมากจะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับในเรื่องสมบัติและมรดกอีกในช่วงก่อนนั้นบางท่านก็แบ่งกันไม่เท่าหรือว่าแบ่งกันได้มากบ้างน้อยบ้าง บางท่านบางรายก็ถึงกับขึ้นลงขึ้นศาลกันก็มีส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆน้องๆในช่วงนั้น ในเรื่องของการเงินการทองที่ผ่านมานี้นั้นในช่วงของเดือนที่แล้วก็ถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้น จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำงานอะไรถ้าหากว่าเราทำ เป็นลูกน้องเขาเราก็ทำจนตัวเป็นเกลียวก็ยังโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่ในช่วงนั้น ก็ถือว่าดวงของเราที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดีชาวราศีเมถุนในช่วงที่ผ่านมานี้นั้นก็ถือว่า ในเรื่องของการงานจะไม่ค่อยดีบางคนนั้นทำงานโรงงาน ก็โดนออกก็มีบางคนก็โดนพักงานก็มีในช่วงนั้นหลายคนก็เจอแบบนี้กันมาหลายต่อหลายคนบางท่านนั้นกำลังค้าขาย ดวงก็ไม่ค่อยดีมีการขาดทุนหมุนเวียนอะไรก็มีการขาดทุนอยู่เรื่อยๆมีลูกน้องก็ไว้ใจไม่ได้ ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงไม่ดีบางคนนั้นเห็นเงินตาโต ชาวราศีเมถุนในช่วงนั้นบางคนทำงานรับเหมาหรือว่างานก่อสร้างในช่วงของเดือนที่แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีจะมีรายจ่ายอยู่มากในช่วงนั้น บางทีบางครั้งก็ต้องซื้อของใช้ของสอยหรือว่าจะเป็นแนวด้านของเครื่องมือ เครื่องมือที่มีการก่อสร้างบางทีก็มีการชำรุดผุพัง ก็ต้องซื้อกันมาใหม่ในช่วงนั้นถือว่าท่านมีรายจ่ายอยู่มากในช่วงของเดือนที่แล้วบางท่านนั้น ชาวราศี เมถุนนั้นในช่วงนั้นในเรื่องของการทำงานบางคนนั้นออกไปรับจ้างมีอาชีพรับจ้างขับรถไปก็แทบจะไม่คุ้มค่าน้ำมันเรียกว่า จะหาคนใช้บริการก็หายากมีน้อยมากบางทีแทบจะไม่พอค่าน้ำมันบางทีก็ไป ไหนมาไหนก็ไม่มีใครว่าจ้างก็รู้สึกว่าในช่วงก่อนนั้นดวงของเราจะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอแต่ต่อจากนี้ไปในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้น จะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นในช่วงนี้เนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาว ราศีเมถุนนั้นมีความโดดเด่นเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงของวันที่1จะมีดาวอังคารนั้นเข้าสู่ราศีกรกฎ จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการงานจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานนั้นจะดีจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆท่านจะสมัครงานอะไรกับใครท่านก็จะได้งานทำที่ดีถือว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยเป็นโอกาสทองของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะหยิบจับอะไรทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยจะมีความสำเร็จ และจะมีความรุ่งเรืองการเงินการงานก็ถือว่าจะมาอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว ในช่วงนี้คนก็ให้กำลังใจให้เกียรติกับตัวของท่านไม่ว่าจะทำงานอะไรชิ้นไหน ก็จะมีคนให้กำลังใจมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านยิ่งทำท่านยิ่งขยัน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองถือว่าการเงินการทองก็จะมีจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองก็ว่าได้ ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของ เดือนเมษายนนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่1ที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านการเงินอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่ามีรายจ่ายอะไรก็ไม่เป็นไร ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้การทำมาหากินก็รู้สึกว่า ไม่ติดไม่ขัดอะไรนั้นท่านจะหาเงินได้คล่องว่องไวในช่วงนี้จะมองเห็นโอกาสทองของท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่11จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีมีน อันนี้ก็จะให้ชาวราศีเมถุนนั้นระวังอยู่บ้างในเรื่องของการทำมาหากินเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นรู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยและก็จะมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบให้ท่านระวัง ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนอย่างนี้ท่านระวังไว้ความคิดเห็นก็อาจจะไม่ตรงกันหรือบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งบางคนก็คิดไปอีกอย่างจะทำให้งานนั้นล่าช้าลงไปได้ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาก็คอยดูแลให้ดีในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของเดือน เมษายนในช่วงของวันที่11ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ราศี มีนนั้น ก็ให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะต้องระวัง คนที่เรียกว่าร่วมทำงานด้วยกันอาจจะมีการใจร้อนพูดจาอะไรกระทบกระทั่ง อันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวัง ก็จะเกิดขึ้นน้อยกับตัวของเรา ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคลาภนั้นก็ถือว่ามีบ้างแต่ก็เล็กน้อยไม่มากเท่าไหร่ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านอยากร่ำอยากรวย ก็ให้ท่านขยันทำงานในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาก็ถือว่าท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ทำอะไรก็มีเงินมีทองท่านอยากได้อะไรก็จะได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโชคมีลาภอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าดี ทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันดีพูดจาก็ดีทำงานก็ให้คำปรึกษา สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่าจะมีคนเข้ามาทาบทาม ในเรื่องของความรักความใคร่ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจผิดในช่วงนี้ก็จะคิดจนตัวตายถ้าหากว่าท่านตัดสินใจถูกก็จะสบายให้ท่านเลือกเฟ้นดูให้ดีบางคนเขาก็เข้ามาด้วยความรักและด้วยความจริงใจแต่บางคนเข้ามาก็เพื่อหวังหาผลประโยชน์อันนี้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของความรักความใคร่ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดียังมีอยู่ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ ในเรื่องของ สุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าท่านจะเป็นโรคโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางคนที่สูงอายุ อาจจะมีโรคประจำตัวติดเนื้อติดตัวมาหรือว่าเบาหวานความดัน ไขมันอะไรในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้มันไปพบแพทย์ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ในเรื่องอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันก่อนที่จะถึงสงกรานต์ ท่านจะไปเหนือไปใต้ใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังอาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็น้อยเพราะฉะนั้นเรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเราดูแล้วเราจะได้ปฏิบัติและเราจะได้ป้องกันได้เพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันเมื่อเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ด้วยก็แล้วกันก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี